หลังจากยี่ห้อดังกล่าวเมื่อกี้นะครับ ที่คุยกันแล้วนะครับดูฮะ <laughs> อันนี้เหลือตะปูนะครับเนี่ย มันคงจะเป็นไอ้ที่มันหลุดจากกันแล้วผม จับไปไว้อีก ซอกกระเป๋าเสื้ออีกอย่างอีกข้างหนึ่งนะครับ แล้วก็ไม่รู้หายไปไหนนะครับ ไม่ได้เอามาใส่ด้วยนะฮะ แยกดูยี่ห้อของเขาอีกยี่ห้อหนึ่งนะครับ มาดูสีขาวฮะ มาดูฮะมีที่มันหลุดบ้างไหม หาไม่เจอนะครับ เนี่ยของยี่ห้อนี้นะฮะ ยี่ห้อนี้นะครับ ไอ้ที่ไม่หลุดนะครับ ไม่มีสักตัว เนี่ยเขาเรียกว่า ยี่ห้อเขามีชื่อเสียงมานานทางด้านนี้นะครับ ก็ฝากไว้นะครับ เพื่อนช่างที่ เลือกซื้อนะครับ ดูฟังนี้อีกที รู้สึกเหนื่อยใจน่าดู ครับ